สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆมารีวิวนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vigo สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าได้เป็น Smart Cab นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวสวยๆเลยเลขไมล์นะคะ ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลนะคะ คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้า ลูกค้านะคะจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมโลโก้แบรนด์ตรงกลางนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งทอพุเท่างองู เก้าเจ็ดสี่หนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย คิ้วซุ้มล้อใหญ่ๆเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ลูกค้า แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย ในส่วนของโครงสร้างด้านในนะคะ ลูกค้าสีมาจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ บันไดข้างนะคะ ก็จะได้เป็นอ่าโครเมียมนะคะ เป็นเหล็ก เอ่อ เป็นเหล็กโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ part เดิมโรงงานเลยนะคะ กระจกข้าง part เดิมโรงงาน มือจับประตูได้เป็นโครเมียมนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าใหม่ๆนะคะคันนี้อ่าฟางแจ้งนิดนึงนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าปรับสภาพไปแล้วบางส่วนนะคะ ปรับสภาพไปแล้วบางส่วน แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ฟางต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดปรับสภาพเรียบร้อยแล้วยังไงฟางจะมาถ่ายอัปเดตรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ลูกค้า ถือว่าเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขเลย เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลยนะคะ สวยๆเลย เม็ดอาร์ตตามจุดต่างๆนะคะ ยังเห็นอยู่ชัดเจนนะคะ อันนี้ในส่วนของอ่า cab นะคะ ลูกค้านี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ เบาะ cab ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ สีดำสภาพดีมากๆเลย ภายในนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ เงาๆเลยนะ ภายในนี่คือไม่มีช้ำเลยนะ อาจจะช้ำตรงพวงมาลัยนิดหน่อยนะคะ มันลอก อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้เช่นกันนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะคันนี้ มาพร้อมเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ นี่เบาะหนังนะคะ สีดำเงาเงาตึงๆเลยนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำเงาเงาตึงๆเลยนะคะ ภายในนี่คือไม่ช้ำเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวฟางลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ โอ้แอร์เย็นมากๆเลย อันนี้ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ลูกค้า เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้า ตามที่ฟางแจ้งไป อ่า ไมล์แท้ไมล์เดิมเลย นี่รถบ้านมือเดียวนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิม นี่ก็คือแน่นๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ตรงที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ของเราการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ อ่า อันนี้ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะคะ เลขคัสซีเลขถังทุกอย่างคือตรงหมดนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ของเราไม่มีรถตัดต่อมาแน่นอนนะคะ ทุกอย่างของเราสามารถตรวจสอบได้ทุกคันนะคะ ทุกอย่างเลย อ่า ในส่วนของกระบะไลเนอร์นะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีช้ำเลย โลโก้ตัวอักษรนะคะ ด้านหลังติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนนะ อันนี้เป็นตัว สองจุด สองจุดห้า อี นะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ใสๆเลยนะคะ ไฟท้ายใสๆเลย สวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ทั้งคันแน่นอน เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ กระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานนะคะคันนี้ กระจกเดิมโรงงานทุกบาน หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยนะ หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ รับประกันนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำเนารถนะคะ อยู่ครบ อ่า แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าใหม่มากๆเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ไว้ใช้งาน เอาไว้ค้าขายนะคะ ขนของอะไรเงี้ย ก็ลองโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ อ่า เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อนะคะ อ่า มาต่อกันที่โครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ อันนี้หัวน็อตก็คือเดิมๆเลย ไม่ได้พ่นสีมานะคะ โครงสร้างด้านในนะคะ ต่างๆ สีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะคานหน้านะคะไม่มีคดมีงอนะคะเม็ดอาร์ตเห็นอยู่ชัดเจนนะคะ บอกเลยนะคะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคันนี้ไม่ไม่ถึงหนึ่งแสนโลนะคะ ไม่ไม่ถึงหนึ่งแสนกิโลนะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน เท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อน แปดพัน บาทฟรีดาวน์ได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะหรือว่ากำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะฟางแนะนำเลยนะคันนี้สำหรับ Toyota Vigo สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะจด สองพันสิบสี่ นะคะคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทนะคะเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะการันตีโครงสร้างทั้งคันเลยนะคะไม่มีประวัติเสียอย่างแน่นอนนะคะสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะของเราอ่ามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะส่วนบริษัทของเรานะคะตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะคะมีนบุรีถนนเสรีไทยนะคะอยู่ในซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนะคะลูกค้าเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะลูกค้าเป็นรถคัดเกรด เอ ทุกคันเลยนะคะมีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะอ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ อ่าขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะแบบอื่นได้เลยนะคะฟางยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะฟางฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ฟางด้วยนะคะสวัสดีค่ะ